สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เรื่อง ความปลอดภัยในการเล่นนะคะ การเล่นมีทั้งเล่นในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนนะคะ นอกห้องเรียนเราก็จะไปเล่นสนามเด็กเล่น เล่นเครื่องเล่นสนาม แต่สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาดู ของเล่นที่อยู่ในห้องเรียนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวต่อ นะคะ หรือว่าเป็นดินน้ำมัน ในการเล่นของเล่นมันก็จะสามารถพัฒนาการด้านร่างกายของเราได้ด้วยนะคะ ในการต่อตัวต่อเราก็จะใช้มือเพื่อสัมพันธ์นะมือสัมพันธ์กับตาต่อเป็นรูปสัตว์ต่างๆ หรือว่าเราจะเล่นดินน้ำมัน ในการเล่นดินน้ำมันเราก็จะมีการนวดดินน้ำมันให้มันนิ่มนะคะ การเล่นดินน้ำมันก็จะพัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อมือของเรานะคะ ถ้ากล้ามเนื้อมือของเราแข็งแรงเราก็จะสามารถที่จะเขียนหนังสือนะคะ หรือว่าระบายสีภาพได้ วันนี้คุณครูจะมาสาธิตง่ายๆนะคะ คุณครูก็จะปั้นดินน้ำมันให้มันเป็นก้อนกลมนะคะ ก้อนกลมหลายๆก้อน เสร็จแล้วก็นำมาต่อเรียงกันเลย นะคะ คุณครูก็จะเอาดินน้ำมันมาต่อกันแบบนี้ ต่อกันไปเรื่อยๆ มันจะเกิดเป็นอะไรเอ่ย แบบนี้ คุณครูมีเม็ดสีดำดินน้ำมันสีดำ มาติดตรงนี้ แปะลงไป กลายเป็นอะไรคะ ตัวหนอน นะคะ ไม่ว่าเราจะทำเป็นต้นไม้ เป็นดอกไม้ อันนี้คุณครูทำเป็นเห็ดนะคะ ปั้นได้ง่ายๆนะคะ เพื่อพัฒนาการกล้ามเนื้อมือของเรา เพื่อให้กล้ามเนื้อมือของเราแข็งแรงนะคะ และเวลาเล่นกับเพื่อน เราสามารถเล่นคนเดียวได้เล่นกับเพื่อนได้นะคะ แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนนักเรียนแย่งกันได้ไหมคะ ไม่ควรจะแย่งกันนะคะ ควรจะเล่นด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับวันนี้ เรื่องความปลอดภัยในการเล่น คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย